ESGUniverse พาไปชม ชิม อาหารและพลังสมอง ถึงคำตอบของอาหารแห่งอนาคตโลกที่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการเปลี่ยนรูปแบบอาหารเหมือนในหนังไซไฟอย่างที่หลายคนคิด ปัจจุบันอาหารเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผลิตคาร์บอนฟุตปรินท์ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโลก แล้วเราควรทำอย่างไร เมื่อโลกจะเดินหน้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ในปี สองพันห้าสิบ ที่จะถึงนี้ ในงานเสวนา Future Food Ideation Workshop by TASTEBUD สัมมนาและเวิร์กช็อปเพื่อค้นหาเส้นทางอนาคตของอาหารอย่างยั่งยืน ได้มีการโชว์ไอเดียไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำนวัตกรรมเนื้อสัตว์ทางเลือก plant-based เข้ามาเป็นวัตถุดิบ ใช้เนื้อสัตว์เพาะเลี้ยงจากเซลล์ แปรรูปหอยเชอรี่ จิ้งหรีด และผักผลไม้จากฟาร์ม Regenerate หรือใช้วิธีการถนอมอาหาร สร้างซอฟต์พาวเวอร์จากผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ปลาร้า ให้กลายเป็นหนึ่งในอาหารอนาคตระดับโลก หรือใช้เทคโนโลยีพัฒนาอาหาร โดยแก้จากระบบเศรษฐกิจด้วยการเพิ่มมูลค่าผลผลิตมวลรวม และการทำเกษตรอินทรีย์ เพราะแต่ละอาหารมีรูปแบบในการพัฒนาและการใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกัน ต้องทำความเข้าใจทั้งระบบเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น ประสานงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้สามารถเติบโตไปด้วยกันแบบ Inclusive Growth สรุปได้ว่าอาหารเพื่ออนาคต คืออาหารที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างสะอาด ปลอดภัย และทำให้ชีวิตยืนยาว สร้างการเติบโตแก่ผู้คน สังคม ธุรกิจ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพิ่มความมั่นคงทางอาหารให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ นอกเหนือจากในแง่มุมของรักสิ่งแวดล้อมแล้ว ต้องรสชาติอร่อยด้วย ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นความเติบโตของอาหารสู่อนาคตที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race.